สวัสดีค่ะพบกับส้มนะคะ Beauty by Orangina นะคะ วันนี้ส้มอยากจะมาพูดเรื่องของการทำความสะอาดผิวหน้ากันค่ะ คุณรู้ไหมคะว่าผิวหน้าเองนะคะ ก็ไม่ต่างจากพื้นบ้านเราเท่าไหร่เลยนะคะ ถ้าวันนี้กลับบ้านไปแล้วไปดูซิว่ามีฝุ่นหรือเปล่า ฉันเชื่อว่ามีแน่นอนนะคะ ถ้าหากว่าพื้นบ้านคุณมีฝุ่นเนี่ย แล้วคุณไม่กวาดพื้นก่อน เกิดอะไรขึ้นคะ คุณเอาไม้ถูพื้นมาถูเลย ก็คือการย้ายฝุ่นจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งเอง มันไม่ได้แปลว่าบ้านคุณสะอาดนะคะ เช่นเดียวกับผิวหน้าของเราเหมือนกันค่ะ ถ้าหากว่าเราไม่ทำความสะอาดโดยการเช็ดเครื่องสำอางหรือสิ่งสกปรกนะคะ ที่เราเผชิญมาทั้งวันออกก่อนเนี่ย แล้วคุณไปล้างหน้าเลย ถามว่าหน้าสะอาดไหมคะ ไม่สะอาดแน่นอนถูกไหมคะ แต่วันนี้นะคะ ถ้าหากเรารู้จักวิธีการทำความสะอาดผิวหน้า นั่นก็คือการเช็ดเครื่องสำอางหรือสิ่งสกปรกนะคะ ที่ติดบนหน้าเราออกก่อน ก่อนที่จะล้างหน้านะคะ แน่นอนค่ะ ผิวคุณต้องสะอาดขึ้นแน่นอนค่ะ นี่นะคะก็คือสำลียี่ห้อเอเม่นะคะ แบรนด์ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะคะสำหรับสำลีของเอเม่นะคะ เขาก็ผลิตจากฝ้ายบริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะคะ ไม่มีสารเคมีหรือสารเรืองแสงค่ะ เพราะว่าเขาใช้ระบบการใช้น้ำแรงดันสูงในการปรับสภาพผิวและผสานเส้นใยสำลีเข้าด้วยกันโดยที่ไม่ใช้สารยึดเกาะหรือสารเคมีใดนะคะ ก็จะเป็นคุณภาพสำลีพรีเมียมที่เขาใช้กันตามเคาน์เตอร์แบรนด์ทั่วไปเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งข้อดีนะคะก็คือไม่ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหน้า เหมาะกับทุกสภาพผิวแม้แต่เด็กก็ยังใช้ได้นะคะ นี่นะคะก็คือสำลียี่ห้อเอเม่นะคะ แบรนด์ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะคะ จะเอาสำลีของเอเม่มาให้ดูกันเลยนะคะว่า มันเป็นยังไงแล้วมันแผ่นใหญ่กว่ายี่ห้ออื่นจริงหรือเปล่านี่คือขนาดของเขาเลยนะคะนี่แผ่นใหญ่จริงๆนะคะ ถ้าเทียบกับสำลีทั่วไปที่หาซื้อได้ตามท้องตลาดที่ปกติต้องก็ใช้อยู่นะ ก็นี่คือไซส์เท่านี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยว่าของเอเม่นี้ขนาดใหญ่กว่าจริงๆนะคะ ค่ะต่อไปนะคะส้มก็จะมาทำการทดสอบนะคะ การซึมซับของสำลีสองยี่ห้อนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยี่ห้อทั่วๆไปหาซื้อได้ตามท้องตลาดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นของเอเม่นั่นเอง ซึ่งส้มใช้สองแผ่นประกบกันนะเอาละเดี๋ยวเรามาหยดในปริมาณเท่าๆกันนะคะ ลงบนสำลีทั้งสองแผ่นนะคะอ่านี่สำลีแผ่นที่หนึ่งนะคะ แล้วก็อันนี้ของเอเม่นั่นเอง สังเกตว่าดูการกระจายตัวของโทนเนอร์นะคะ สังเกตว่าของเอเม่เนี่ยกระจายตัวเป็นมุมกว้างได้ดีทีเดียวแต่ว่าในส่วนของอีกแบรนด์หนึ่งนะคะ หยดตรงไหนก็ยังอยู่ตรงนั้นเหมือนเดิมนั่นก็แสดงว่า มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยประหยัดเครื่องสำอางประหยัดโทนเนอร์ได้ไปอีกเยอะเลยทีเดียวค่ะ เอาละค่ะ เป็นไงบ้างคะสำหรับสำลีเอเม่ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ เขาขายไม่แพงเลยถุงนึงเนี่ยหกสิบห้าบาทนะคะ แล้วก็มีวางจำหน่ายแล้วนะตอนนี้นะคะที่ Tops Supermarket แล้วก็ Villa Market แต่ว่าในเดือนพฤศจิกาเป็นต้นไปนะคะก็จะเริ่มวางขายตามโลตัสอะไรเงี้ยบิ๊กซีอะไรมากขึ้นแล้วนะคะยังไงก็ลองไปหาซื้อกันดูได้นะคะ รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ แล้วก็สำหรับข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับตัวเอเม่นะคะ ก็เข้าไปดูใน Facebook ได้เลยนะคะที่เอเม่ Beauty ค่ะ เดี๋ยวส้มขึ้นลิงก์ตรงนี้ไว้ให้นะคะ แล้วก็พบกันใหม่ในรีวิวข้างหน้านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ